สวัสดีครับ ผมธนากรลุ้นจักรครับคูโบต้าสิงห์บุรีบริการดีครับช่างก็เป็นกันเอง พนักงานที่ร้านก็เป็นกันเอง และยิ่งเจวิภาก็ยิ่งเป็นกันเองไปดูแลโทรมาถามเรื่อยๆการบริการก็ดีครับที่คูโบต้าสิงห์บุรีครับตั้งแต่คูโบต้าเปิดโชว์รูมแรกๆเลยมาคันที่สองเป็น เอ็ม เก้าสิบห้า อีกคันหนึ่งแล้วก็มาอยู่มาอีกสักสองปีสามปีก็มาเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยแปด อีกคันหนึ่งซื้อมาเรื่อยๆเราขาดลูกน้องไม่มีคนขับแล้วเราทำไร่เยอะขึ้นเราก็เอารถคันแรกอะไป turn เอาไปรถเกี่ยวออกมาเป็น ดี ซี หนึ่งร้อยห้าเราก็ทำงานไร่เกี่ยวด้วยอะไรด้วยเพื่อลดต้นทุนไม่ให้แบบค่าใช้จ่ายมันเยอะแล้วก็มาซื้อโดรนอีกตัวหนึ่งโดรน ที สี่สิบ เอาไว้ใช้ฉีดยาตอนแรกก็ใช้ บี ยี่สิบสี่ ก่อนไม่ทันโดรนนี่ไวกว่าการทำงานนี่คล่องฉีดยานี่ไว สองสาม ชั่วโมงก็เสร็จอะ
ผมใช้รถคูโบต้ามาแล้วประมาณ สิบสาม คันครับ ผมสัมผัสมาแล้วเกือบทุกรุ่นของคูโบต้า ผมนายจรัญกระจ่างจิตเอเลือกใช้แทรกเตอร์คูโบต้าเกี่ยวกับงานงานไร่งานนาคูโบต้าเป็นรถที่ใช้งานได้คล่อง น้ำมันก็ประหยัดแล้วเขามีมาตรฐาน ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับญี่ปุ่น เราสามารถที่จะขายต่อได้ราคาดี เป็นที่ต้องการของตลาด แล้วผมจะบอกว่าคูโบต้าเขามีโครงการดีๆ ให้สำหรับลูกค้าคูโบต้านะครับคูโบต้าแฟมิลี่ซึ่งเราสามารถสะสมแต้มในการซื้ออะไร สามารถที่จะนำแต้มไปแลกซื้อสินค้าได้ และสามารถที่จะทำบุญก็ได้นะครับ เขาก็ชวนทำบุญ สามารถเอาแต้มไปแลกเป็นเงิน สามารถทำบุญร่วมกับคูโบต้าได้
สวัสดีครับ ผมชื่อโชติม่วงฝัน ทำธุรกิจรถดำนามา สิบเจ็ด ปีแล้วครับ ใช้รถประมาณ สิบสอง คันครับ เริ่มทำนามามีปัญหาครับ เรื่องน้ำ น้ำข้างนาจะซึมเข้ามา แล้วก็เสียข้าวแล้วก็เสีย แล้วก็ถ้าเกิดแห้งไปก็นกลงอีก ก็เลยมีปัญหาก็เลยติดต่อคูโบต้าไปเพื่อจะใช้รถดำนาครับ คูโบต้าก็ส่งพนักงานเข้ามาสอนวิธีการเพาะกล้า แล้วก็ใช้รถดำนา ตั้งแต่เริ่มทำมาก็ทำให้ผมรู้สึกมั่นใจคูโบต้ายอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย คูโบต้าดีดูคูโบต้าดูดูแลดีทำให้ชีวิตชีวิตเราดีขึ้น เรียกว่าไม่ไม่ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยมันมันดีขึ้นจากไม่มีอะไรเลยจากจากศูนย์นะผมอาชีพรับจ้างซื้อนาของตัวเองที่ทาง